สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องที่ซื้อมาในช่วง Black Friday กันค่ะ เริ่มด้วยกล่องชิ้นแรกก่อนมาจาก Amazon ค่ะ Amazon สั่งวันเดียวก็มาถึงแล้วนะคะ เร็วมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในกล่องจะมีอะไรบ้าง สำหรับเทศกาล Black Friday ที่นี่นะคะ ก็ลดราคาสินค้ากันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วแต่ละร้านก็จะมีโค้ดส่วนลด discount on top ไปอีก ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถูกมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ ของชิ้นแรกนะคะที่สั่งมาจาก Amazon นั่นก็คือไส้กรองน้ำนั่นเองค่ะ อยู่ที่อังกฤษนะคะ เราสามารถดื่มน้ำจากก๊อกได้เลยค่ะ แต่ว่าเพื่อความสะอาดแล้วก็ความมั่นใจนะคะ เราก็จะต้องมีเหยือกกรองน้ำนิดนึงค่ะ สำหรับราคาไส้กรองนะคะ ก็ตกแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาท ใช้ได้ หนึ่ง เดือนค่ะ นอกจากนี้ก็ยังสั่งครีมทาส้นเท้าแตกมานะคะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ค่อนข้างหนาว แล้วก็ประกอบกับใส่รองเท้าผ้าใบบ่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ต้องบำรุงนิดนึง แล้วก็ยังมีครีมมอยเจอไรเซอร์ของ CeraVe ค่ะ หนึ่งกระปุก กระปุกค่อนข้างใหญ่เลยล่ะค่ะ ใช้ได้ประมาณ สอง เดือนนะคะ เอาไว้ทาตัวให้อลิเซียค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นมากๆเลยทีเดียวค่ะ และกล่องใหญ่ที่กำลังแกะอยู่นะคะ นั่นก็คือชั้นวางหนังสือของอลิเซียค่ะ ตั้งแต่ย้ายมายังไม่ได้ซื้อชั้นวางหนังสือเลยนะคะ เนื่องจากหาอันที่ถูกใจยังไม่ได้ค่ะ แต่ว่าชิ้นนี้เพิ่งจะเห็นแล้วก็พอดีกับช่วง Black Friday ด้วยลดราคาอยู่แล้วก็เลยได้มานะคะ เพราะว่าชั้นวางหนังสืออันนี้นะคะ จะสามารถเข้ากันดีได้กับเซตสไลเดอร์แล้วก็ชิงช้าที่เล่นอยู่ในบ้านนั่นเองค่ะ ประกอบชั้นวางหนังสือนี้อยู่นานนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องยอมถอดใจค่ะ ไว้รอ Daddy กลับมาประกอบดีกว่านะคะ เพื่อความถูกต้องแล้วก็ความมั่นคงแข็งแรงของชั้นวางหนังสือนั่นเองค่ะ ของชิ้นถัดไปที่ได้มานะคะ ก็จะมาจาก ASOS แล้วก็ของชิ้นสำคัญเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ Estee Lauder นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของจาก Estee Lauder ก่อนเลยค่ะสำหรับ Estee Lauder นี้นะคะ สั่งมาจากเว็บไซต์ Estee Lauder ของ ยู เค โดยตรงเลยนะคะ ตัวที่สั่งมาก็จะเป็น Estee Lauder Advanced Night Repair Serum ตัวดังของเขาที่ขายดียอดฮิตเลยล่ะค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมาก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 เลยล่ะค่ะ นี่เราสั่งมาไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ตุนไว้เลย สาม อันนะคะ แต่ว่าจริงๆเราซื้อมาแค่ สอง อัน เพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ช่วง Black Friday นั่นก็คือซื้อครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ขึ้นไปนะคะ แถมฟรีไซส์จริงตัว เอ เอ็น อาร์ นะคะ ตัวไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็เท่ากับว่าเราได้มาทั้งหมด สาม อันค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นจาก ASOS นะคะ ก็จะมีพวกถุงมือต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นยางรัดผมจาก Invisibobble นะคะ ของเยอรมันใช้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ตัวนี้แต่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าก็ค่อนข้างคุ้มกับคุณภาพค่ะ แล้วก็จะเป็นกิ๊บติดผมนะคะ จากแบรนด์เดียวกันเลยค่ะ Invisibobble ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมวก Winter นะคะ Bucket Hat จาก Topshop ค่ะ ก็ได้มาจาก ASOS ค่ะ สำหรับ ASOS นะคะ ช่วง Black Friday เขาก็จะมี on top เข้าไปอีกนะคะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งกล่องที่กำลังแกะอยู่ก็มาจาก ASOS ค่ะ ในกล่องนี้นะคะก็จะเป็นถุงมือนะคะจาก Topshop ค่ะ แล้วก็จะเป็นยางรัดผมอีกเช่นกันนะคะ จาก Invisibobble ค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของ Daddy กันบ้างค่ะ ครั้งนี้นะคะ Daddy สั่งรองเท้า slipper แล้วก็ที่โกนหนวดมานะคะสำหรับการที่เราจะซื้อที่โกนหนวด หรือแม้กระทั่งกรรไกรหรือมีดนะคะ ที่อังกฤษเราก็จะต้องโชว์บัตรนะคะ ว่าเราอายุมากกว่า สิบแปด ปีทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ Daddy ก็มานั่งประกอบชั้นวางหนังสือให้อาริเซียค่ะ หลังจากที่เราได้ถอดใจนะคะ ต่อไม่สำเร็จตอนช่วงเช้าค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าชั้นวางหนังสืออันนี้นะคะ ที่สั่งมาใหม่เข้ากันได้ดีกับเซตชิงช้าแล้วก็สไลเดอร์ที่มีอยู่แล้วค่ะ
มีสองทางเลือก
อืม
ทางเลือกแรก
ไม่เอา ไม่ work
ทางเลือกที่สอง ดูตรงข้างนอก โอ้ย ตกหน้าเลย นู่นอะวางนู่นอะ
อืมแทนที่กล่องสีขาวอะ
เออ ลิเซีย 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 ลิเซีย
เย้ได้เชียร์ bookshelf อืม
Is it Christmas yet?
Two.
Is it Christmas yet?